ชุดนี้นะคะเป็นชุดชา The Harmony นะคะ ในชุดนี้ก็จะมี นะคะเป็น ชุดน้ำชา นะคะเป็นชาอะไรเอ่ย
Green Green tea
เป็น green tea นะคะแล้วก็มี เป็นน้ำแข็งแล้วก็ดอกไม้นะคะเป็นดอกคาโมไมล์นะคะทานได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลมอนนะคะเลมอนใส่เข้าไป วิธีทานก็คือเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปในโถอันนี้ นะคะเป็นเลมอนแล้วอันนี้ก็เป็น โถอันนี้ก็จะเป็นไซรัปนะคะเติมความหวานถ้าเราต้องการหวานมากหวานน้อยแล้วแต่เรานะคะตอนนี้เราก็จะริน นี่ค่ะกรีนทีลงไป น่าทานมากเลยนะคะเป็นแบบเย็นนะคะแล้วเราก็โรย นี่ค่ะเลมอนชิ้นเลมอนลงไป นะคะเพื่อความหอมเพิ่มรสชาติ นะคะแล้วถ้าต้องการความหวาน นะคะก็เติม <laughs> ได้แล้ว thank you ก็เติมน้ำเชื่อมลงไปเล็กน้อย นะคะจริงๆแล้วเราไม่เราไม่ทานหวานเลยแต่ลองเติมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ สำหรับคนก็คือใบเตยหอม นะคะคนลงไป โอเคค่ะนี่คือ The Harmony จาก The Harmony Tea Room นะคะจังหวัดสระบุรีค่ะ ชุดนี้นะคะเป็น ชุดชา The Harmony นะคะ ในชุดนี้ก็จะมี นะคะเป็น ชุดน้ำชา นะคะเป็นชาอะไรเอ่ย
Green Green tea
เป็น green tea นะคะแล้วก็มี เป็นน้ำแข็งแล้วก็ดอกไม้นะคะเป็นดอกคาโมไมล์นะคะทานได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลมอนนะคะเลมอนใส่เข้าไป วิธีทานก็คือเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปในโถอันนี้ นะคะเป็นเลมอนแล้วอันนี้ก็เป็น โถอันนี้ก็จะเป็นไซรัปนะคะเติมความหวานถ้าเราต้องการหวานมากหวานน้อยแล้วแต่เรานะคะตอนนี้เราก็จะริน นี่ค่ะกรีนทีลงไป โอเค น่าทานมากเลยนะคะ เป็นแบบเย็นนะคะ แล้วเราก็โรยเนี่ยค่ะเลมอนชิ้นเลมอนลงไปนะคะ เพื่อความหอมเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วถ้าต้องการความหวานนะคะ ก็เติม <laughs> ได้แล้ว thank you ก็เติมน้ำเชื่อมลงไปเล็กน้อยนะคะ จริงๆแล้วเราไม่เราไม่ทานหวานเลย แต่ลองเติมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ <laughs> สำหรับคนก็คือใบเตยหอมนะคะ คนลงไป โอเคค่ะ นี่คือ The Harmony จาก The Harmony Tea Room นะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ